ฮัลโหลมีอะไรเหรอตัวเอง
เหรอตัวเองอยู่ไหนอะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่บ้าน
กินข้าวไหม
ไปสิ
เอองั้นเดี๋ยวเขาไปรับนะ
ได้สิ เดี๋ยวรออยู่หน้าบ้าน
ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมัน มันทำให้ฉันดูดีมีสไตล์
ใส่กางเกงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอ๊บแบ๊วและใช้บีบีสุดปรีสุดซีดคิดว่าแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมน่านหรือแม่น้ำนายมาอธิบายให้ตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวช ใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค ลาลาลาเออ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 ลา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 เออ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 
เองนั่งฝั่งนี้ได้เดี๋ยวเขานั่งฝั่งนี้เอง เองกินอะไรดีอะ
อะไรก็ได้
ป้าป้าเอาอะไรก็ได้จานหนึ่ง
ตลกละ
โอเคงั้นเอาเหมือนเดิมเนาะ
กินอะไรกันดีวะวันเนี้ย
เฮ้ยมึงดูสาวนี่ว่า
เฮ้ยเขามากับแฟนนี่หว่า
มึงเคอะไรวะ ไปมึงไปมึง
ป้าเอาเหมือนตัวนู้นครับ
น้องน้องมีตังค์จ่ายเปล่า ไม่มีแต่พี่เลี้ยงเอง
น้องนั่งกินข้าวกับไอ้หน้าจืดเนี่ยมันจะอร่อยเหรอ
ใจเย็นก่อน
เฮ้ยกูทนมานานแล้วเว้ยมึงแซวแฟนกูทำไมวะ
อยากไปเรื่องไงหน้าจืด
อย่ามีเรื่องเลย
ต้องมายุ่ง เฮ้ย โอ้เอ้ยเอ้ยอุ้ย งั้นเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่าไป กด
พอเหรอไอ้หน้าจืดสาวไปจังวะ
เลิกกันเถอะ ที่การแบบนี้ใครจะดูแลไหว
หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาคำว่ารักไอ้คำว่าเรา มันเป็นเพียงละคร แค่ตอนอยู่กับฉัน
ได้ไหมลองล็อกเล่นก่อนจริงดิ
มีตังค์จ่ายเปล่า
เออ
น้องน้องมีตังค์จ่ายเปล่า วันนี้ มือนี้พี่ได้เอง
พี่จ่ายให้เลย
น้อง ตังค์จ่ายเปล่า เดี๋ยวไม่มีมื้อนี้พี่เลี้ยงเองน้อง
น้อง
ประมาณเนี้ยอ่า
น้อง มึงชื่อน้องนี่หว่า
เอานะ action
น้อง มีตังค์จ่ายเปล่า เดี๋ยวมื้อนี้พี่ล้างเอง
อ๋อ เอง กินข้าวไหน
ใจเย็นๆก่อน
โอ้น้ำพริกน้ำปลากระทะไม่
Action
เอ้ยรีบนะ action
ป้าเอาเหมือนตัวนู้นครับ
ไม่เอาอ่ะมันไม่ได้ดูอ่ะ มันไม่ดูแบบ
ไอ้ดีเมาด้วย
จะแซวอ่ะจะแซวอ่ะ
มันตัวนั้นน่ะ
ป้าป้าครับเอาเหมือนโต๊ะโน้นเลยครับอย่างเงี้ยแบบแซวอ่ะแซวอ่ะอ้าวครับเนี่ยคุยจะคุยขายเลย นะแกพูดใช่ไหม
ระวัง
นะ action
ป้าป้าเอามันตัวนั้นนะครับ
จะมองกล้องดิจะมองกล้องเล่นเล่นห้ามมองกล้องกล้องไม่เกี่ยว
ป้าเอาเหมือนตัวนู้น
เสร็จปุ๊บ
Action
เอาอย่าไปเรื่องอะไรน่าจืด
โอ้ย Action
มาหาวิธีทำดีเมื่อตอนสายไป รู้เอาไว้ฉันก็ยังเป็นคน
โดนซัดมาแล้วหลายทีไม่มีอะไรต้องทนใจนี้มันปนไป